เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อานนท์ อภิชาโน นำพระภิกษุและสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร จากนั้นพระอาจารย์นิพนธ์ ปภาสิทโธ ได้เมตตานำนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมง พร้อมทั้งนำแผ่เมตตาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แสดงธรรมเรื่องการสร้างบรรยากาศด้วยรอยยิ้มและปิยวาจา โดยเนื้อหามีใจความบางตอนว่า ในการดำเนินชีวิตหรือการสร้างบารมีนั้น หากเราจะทำให้ได้ดีแล้ว ต้องอาศัยการใช้รอยยิ้ม การอ่อนน้อมถ่อมตนนำหน้า ดูคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายเป็นแบบอย่าง แม้คนที่มาวัดจะมีอายุน้อยกว่า หรืออายุมากกว่า คุณยายก็ยกมือไหว้หมด เพราะอยากให้เขาได้บุญ อยากให้เขาได้มาสร้างบารมี เราก็ต้องอ่อนน้อมกับเขาก่อน ดูอย่างคนที่ไปชวนบวช จะชวนคนมาบวชได้ก็ต้องรู้จักพูด พูดด้วยคำไพเราะอ่อนหวาน ฉะนั้นรอยยิ้มและปิยวาจาจึงมีความสำคัญ สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า จัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดในการทำดี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ